วันนี้ขอเสนอเมนูตับหวานค่ะ ก้อยตับหวานค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ แล้วก็รวนให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด น้ำปลาร้าผงชูรส น้ำปลานะคะ ตามที่เราชอบนะคะ เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ตัวโปรดก็คือข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกค่ะ พริกตำสดๆ ข้าวคั่วก็ตำสดๆค่ะ พริกคั่วข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่บีบมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ถ้ามีผักต้นหอมผักชีก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีค่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ใส่ที่เรามีค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ จากนั้นก็อร่อยได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ
โรยหน้าเฉยๆแล้วก็นะคะคน อันนี้ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมค่ะ
เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำตกตับหวานค่ะ แซ่บๆนะคะ